เดินมาหน้าประตูแล้วก็รอซื้อรอซื้อรอซื้อเลยอะ โอ้คุณป้าซินเดอเรลล่าพอราคาขึ้นปุ๊บ หมดเวลาการขายเอ้ย อันนี้เอามาหมดถาดเลยไหมครับ อุ้ย เย่ขายเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้ยดูเขาเนี่ยยังขายยังไม่เสร็จเลย ก็คือเหมือนรถไฟออกแล้วอะแล้วเขาก็วิ่ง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 เหมือนแบบตังทอนยังไม่ได้อะก็คือแบบต้องวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็โยนตังทอนขึ้นรถให้พอรถแบบออกไปแล้วอะ เฮ้ยเป็นอะไรแปลกใหม่มากไม่เคยเจอ อันนี้แล้วก็ได้มาแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวรถไฟนะครับที่ราชบุรี10 บาทนะครับเป็นลูกชิ้นปลาก็คือเขาจะให้ลูกชิ้นแผ่นๆอย่างเงี้ยมา2อันครับแล้วก็เป็นตัวลูกชิ้นปลาเนี้ยอีกหนึ่งดูจากลักษณะแล้วน่าจะปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะตัวเส้นมีการคลุกมาเขาบอกว่าเส้นอ่ะมีเป็นเส้นเล็กอย่างเดียวนะครับ อุ้ยโอเคเลยนะโอเคชอบชอบโดยส่วนตัวพอดูจากหน้าตาคิดว่าน่าจะจืดกว่านี้แบบจืดเลยอ่ะแต่พอชิมไปปุ๊บเฮ้ยมันหวานมันมีความเค็มก็คือปรุงมาให้ระดับหนึ่งแล้วอ่ะใช้ได้เลยนะ ถือว่ามาถึงราชบุรีแล้วครับงั้นเดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นกินต่อ หมดนะต้องกินให้หมดนะ มีขนมจีนก็ขายจริงๆอยู่ตรงนู้น โอ้ยกี่นี่ โอ้ยกี่ อันนี้ขายอะไรครับ โอ้ยกี่ครับ อ๋อ ตลาดคนเดินนะ มีศิลปะให้ต่อด้วย ก็คือจะประมาณช่วงกี่โมงเริ่มขาย
แล้วก็มี อะไรวะ
ลืมมีอะไรนะครับตรงนู้น
อะไรสีเหรอ
อ๋อสีอ๋อ ขายนั่นน่ะเหรอติ่มซำเหรอ อ๋อโอเคอ๋อไปตรงนู้นใช่ไหมครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ ได้ลายแทงละหลังจากที่เรานั่งวินมอเตอร์ไซค์มาครับจากตรงสถานีก็คือเดินออกมาไม่มีรถเลยแบบโล่งในหัวแบบอุ้ยในแมปแบบเดินคือเดินได้แหละแต่พอมาเห็นแบบโอ้ไม่น่าจะไหวก็เลยเรียกมอเตอร์ไซค์มากันครับก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าตลาดโค้ยกีนะครับเป็นตลาดเก่า ก็ระหว่างทางนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาเห็นแบบมีของกินเยอะเลยผมคิดว่าน่าจะมีอะไรอร่อยๆแน่นะครับเดี๋ยวเราลองไปเดินดูในตลาดกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเมื่อกี้พี่วินมอเตอร์ไซค์บอกว่าตอนเย็นเนี่ยประมาณช่วง4 โมงอะครับจะมีตลาดนัดเหมือนถนนคนเดินเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับเขาบอกจะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์
พอมีคนบอกว่าใช้ตามพี่แล้วมัน work happy มาก ก็มัน work จริงๆค่ะ ใช้จริง firm จริง น้ำตบ boost ผิวกระชับจาก Eucerin มีสารกระชับผิว มีไฮยาเข้มข้น ช่วยให้ผิวอิ่มฟู เชื่อพี่
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ขนมกุ้ยช่ายเขาคือปกติเราเห็นกุ้ยช่ายเขาอันใหญ่ใช่ไหมแต่เนี่ยน่ากินมากสวัสดีครับนี่ขายยังไงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ 7 ชิ้น 20ค่ะ
7 ชิ้น 20ขายมานานยังครับ
ธรรมดาเปียขายค่ะ40 กว่าปีแล้ว
โอ้แล้วปกติวันหนึ่งนี่หมดทั้งหม้อเลยไหมฮะ
หมดค่ะไม่พอ
อุ้ยไม่พอด้วย
ขายสองที่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมีรอบบ่ายไปหน้าอนุบาลราชบุรีอีกรอบหนึ่ง
เต็มหม้อนี่ประมาณเท่าไหร่
600 ชิ้นได้
วันละ600 ชิ้น
เป็นพันค่ะเป็นพันไม่ได้600 ชิ้น
เป็นพันหมายถึงว่าขายอันเนี้ย600แล้วไปขายต่ออีก
ค่ะ
นี่นะครับเราก็ได้มาแล้วนะครับกับตัวกุ้ยช่ายเขาบอกว่าเนี่ย วันละ1,000 ชิ้นเลยนะผมนี่ก็ถามว่าเอ้ยมีแค่ไส้กุ้ยช่ายอย่างเดียวเหรอเขาบอกว่าอ๋อมีเผือกกับมีหน่อไม้แต่ว่าคนบ้านคนห่อไม่อยู่ ขายทุกวันแต่พอเรามาปุ๊บไม่มีเลยไม่เป็นไรเราก็จะชิมตัวแค่กุ้ยช่ายแล้วกันนะครับมา ปกติถ้าเรากินตัวกุ้ยช่ายทอดใช่ไหมครับมันจะมีความแข็งนิดนึงเพราะว่ามันชิ้นใหญ่แต่พอมันเป็นชิ้นพอดีคำเนี่ย คือชิ้นคล้ายๆนักเก็ตเลยแล้วพอมันมีความกรอบอ่ะมันก็เลยอร่อยพอเรากัดเข้าไปใช่ไหมครับจะมีเหมือนน้ำของตัวกุ้ยช่ายออกมานิดนึงจะมีความเค็มๆนิดนึงผมว่าอร่อยนะลองชิมดู
ร้อนหรือเปล่า
ใจอ่ะ
อากาศมั้งคะ หน้าหยาเวอร์
อร่อยนะ
อร่อย
เฮ้ยมันดีนะคือมันชิ้นเล็กๆไงกินง่ายอ่ะที่สำคัญรักโลกด้วยนะลองมาชิมได้นะครับที่ตลาดโคยกี อร่อยครับพี่บอลชิม เฮ้ยคำแรกกับราชบุรี เป็นไงครับ
กรอบ
<laughs> ดี สวัสดีครับ ครับ เอานี้ห่อหนึ่งครับเป็นข้าวเหนียวหน้าสังขยาใช่ไหมครับใช่ครับโอเคครับเอาห่อหนึ่งครับ ที่เราสั่งไปเป็นข้าวมัน บ้านพี่เรียก บ้านพี่เรียกว่าอะไร อ๋อ บ้านผมเรียกว่าข้าวมัน
จริงเหรอ
คำว่าข้าวมันคือแบบนี้เลยห่อใบตองเปิดมาเป็นข้าวเหนียวมูนโปะด้วยสังขยาเรียกว่าข้าวมัน
อันนี้คำพูดเด็กเมืองเพชร ไอ้เมืองอะไรวะจันทร์
ไม่